อาชีพพนักงานบริษัทนะคะ สามารถออกรถได้หรือเปล่า ต้องบอกว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นลูกค้าที่ติดตามพี่หน่อยมาจากทางช่องอ่าช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็มีปัญหาในส่วนของเอกสาร แล้วก็มีปัญหาในส่วนของเครดิตที่ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ ว่าเคสเนี้ยน้องอยู่ที่ไหนแล้วน้องทำอาชีพอะไร เคสนี้ตัวเองอยู่ที่พักอยู่ที่ไหน
นะครับพักอยู่พุทธมณฑลสายสามครับ
อยู่สายสามคืออยู่ตรงข้ามพี่นี่เอง
ใกล้ๆกันเลย
โอเค เป็นพนักงาน
ใช่ครับ
เป็นพนักงานบริษัทอยู่ที่สายสามเกี่ยวกับขนส่ง
ขนส่งครับ
วันที่วันที่โทรหาพี่หน่อยเนี่ย ของเรารับเงินสด
ใช่ครับ
หรือว่าโอนเข้าบัญชี
รับเงินสด
รับเงินสด มีประกันสังคมไหม
ไม่มี
ไม่มีประกันสังคม มาหาพี่หน่อยมีแค่หนังสือรับรองอย่างเดียว
<laughs>
ที่สามารถรับรองได้
ใช่ครับ
ถูกไหมคะเคสนี้ต้องบอกว่าน้องทำงานรับเงินสด
ใช่ครับ
ไม่มีประกันสังคม และที่สำคัญคือไม่มีคนค้ำด้วย
ใช่ครับ
ไม่สะดวกค้ำอยากซื้อคนเดียวมากกว่าปะ
ใช่ครับสบายใจกว่า
จริง ๆแล้วสบายใจกว่า แล้วต้องบอกว่าอ่าก่อนที่จะมาหาพี่หน่อยเนี่ย
<laughs>
ไปศึกษาพี่หน่อยมาจากที่ไหนปันไปเจอพี่หน่อยจากที่ไหน
research ใน Google ครับ
แล้วยังไงต่อ
พิมพ์ว่าออกรถอย่างนี้เราก็เจออยู่ดีพี่หน่อยเด้งมา
อ่าฮะ
เด้งมาว่าเฮ้ยมีสตางค์เท่านี้หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยเราต้องออกแบบไหนอะไรยังไงต้องทำแบบไหนต้องใช้เอกสารยังไง
อืมอืมอืมอ่าฮะ ค่ะ
เราก็เลย เข้าไปสืบดูตามดูเฮ้ยน่าสนใจผมก็เลยมาเลย
มาเลยใช่ไหม
คือเราเรา
แสดงว่าเจอแสดงไม่ได้ศึกษานาน อยากได้รถเข้าไป search Google ปุ๊บ ก็มาเลยเหรอ
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
เจอตอนตีสี่
จริงเหรอ อ่าฮะ
แล้วก็มาหาเลยวันที่หนึ่ง
อาที่โทรหาพี่ใช่ไหมโหต้องบอกว่าตัดสินใจห้าชั่วโมงเท่านั้นเองบางคนบางคนดูเป็นเดือน
อ่านั่นแหละ <laughs> ของจริงครับของจริง ในนี่จริง
บางคนดูเป็นปีแค่นี้ปันบอกว่าห้าชั่วโมงตัดสินใจ
ใช่อันนี้จริง
สาเหตุเพราะอะไร
ๆใช่ครับ
สาเหตุเพราะเจอพี่หน่อยจากช่องทาง YouTube เจอพี่หน่อยจากเพจ ต้องบอกว่าเราค่อนข้างชัดเจนกับลูกค้า
ครับ
ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ เราก็แจ้ง ฟรีดาวน์ได้ไหม เราก็แจ้ง คือต้องบอกก่อนว่าทุกเคสอะค่ะในการจัดไฟแนนซ์เนี่ย ถ้าเราทำไม่ได้ เราก็จะบอกลูกค้าตรงๆว่าเราจัดให้ไม่ได้ แต่ถ้าเราทำให้ได้ เราก็จะแจ้งลูกค้าตรงๆ วันที่ปันมาเนี่ย ปันก็มีความกังวลว่าพี่ช่วยดูเอกสารให้หน่อยเพราะไม่เคสไม่ได้สวย
ใช่
ต้องบอกเลยว่าประกันสังคมไม่มีรับเป็นเงินสดด้วย
ใช่
หนังสือรับรองวันมายังไม่มีมาเลย
ใช่
ถูกไหมคะให้พี่เจนช่วยดูแลให้แล้วต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยพี่หน่อยเองก็ไม่ได้อยู่
ใช่
มีพี่ตั้มอยู่ดูแลนะคะ แล้วพี่หน่อยถามหน่อย เพราะอะไรถึงตัดสินใจแบบ เจอปุ๊บเลือกที่นี่ดีกว่า อยากอยากให้แบบ คนฟังเขาจะได้แบบเออเฮ้ยเรายังตัดสินใจมาที่นี่
เพราะชื่อเพจครับ <laughs> อ่า
ขอชื่อเพจจริงเหรอซื่อตรงจริงใจไม่โกหก
ถูกต้องครับ <laughs> เราเลือกแล้วเข้าใจไหม
ใช่ไหมพอคิดว่ามา พอคิดว่ามาแล้วว่า
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ไม่โดนขายฝันแน่นอน
ถูกต้องครับ
ไม่โดนโกหกแน่นอน
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะแล้วต้องบอกว่าการทำไฟแนนซ์เนี่ยค่ะ ใช้เวลาพอสมควรพี่หน่อยต้องแจ้งก่อน เพราะกว่าจะจัดได้ผ่านหนึ่งคัน กว่าจะทำเคสแต่ละเคสได้เนี่ย ต้องใช้เวลาส่วนปานเองก็คือ ไม่ว่าจะขออะไร เอกสารเพิ่มเติมอะไรให้เข้ามาคือมาให้ได้หมด
ใช่
เพราะเราคิดแล้วว่ามาแล้วเนี่ยเราต้องได้รถกลับไปถูกไหมคะ
ครับ
โอเคงั้นต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวก่อนจะลาจากกันไปเป็นธรรมเนียมค่ะให้ลูกค้าฝากนิดนึงว่าปันมาซื้อรถที่พี่หน่อยกับพี่ตั้มเนี่ยได้รับการดูแลเป็นยังไงบ้าง
อ๋อดูแลดีมากครับตั้งแต่ขบวนการแรกตั้งแต่เรามาเลือกดู เอกสารต้องทำแบบไหนอะไรยังไง ก็จัดการจัดแจงให้หมดใน inbox ไลน์เนาะ
อ่าถูกต้อง
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
จนสุดท้ายวันนี้ได้มารับรถน้องบอกผมขอรีบนิดนึงพรุ่งนี้จะไม่อยู่แล้วถูกไหมคะใช่สำหรับลูกค้าท่านใดที่คุณอยากได้รถง่ายๆแบบนี้นะคะติดปัญหาทางด้านไหนลองโทรปรึกษาก่อนเคสนี้ต้องบอกว่าห้าชั่วโมงตัดสินใจเข้ามาให้พี่หน่อยช่วยทำเคสให้มานั่งรอที่ร้านไม่ได้โทรนัดล่วงหน้าด้วยมาถึงปุ๊บเข้ามาเลยถูกไหมคะตัด
ครับผม <laughs> ใช่ครับ ใช่เลย เข้ามาเลยแล้วโทรโทรตรงเนี้ย
โทรตรงนี้เลยแล้วก็เข้ามารอพี่หน่อยทำไฟแนนซ์ให้เลยนะคะต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจก่อนสงกรานต์ลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้รถนะคะลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนถ้าทำได้เราบอกลูกค้าตรงๆว่าทำได้แต่ถ้าทำไม่ได้พี่หน่อยจะแจ้งลูกค้าตรงๆเพราะเราเองเราก็ไม่อยากให้ลูกค้ามาเสียเวลาลูกค้าจะใช้เงินดาวน์เท่าไหร่จะผ่อนเท่าไหร่เราถามลูกค้าตั้งแต่วันแรกถูกไหมคะเพราะเราไม่อยากมานั่งปิดบังกันทีหลังเรามาเฉลยกันทีหลังตอนไปบอกจัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พอไปปุ๊บมันไม่เหมือนที่พูด
ครับ
มันเสียเวลาลูกค้ามาลูกค้าก็อยากได้ความจริงใจอยากได้ความชัดเจนมารอบเดียวและอยากจบไม่อยากเดินทางหลายรอบ
ใช่ครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเต็นท์พี่หน่อยชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตถ้าคุณมาไม่ถูกยังไงสามารถโทรสอบถามเส้นทางปรึกษาได้ก่อนลูกค้าต่างจังหวัดอยากซื้อขายออนไลน์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยและตัวน้องปันขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
น้องปันขอบคุณนะคะ